ร้อยวันพันปัญหาครับกับ Roblox นะ แต่เอาจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนึงที่มีคนเจอปัญหานี้น้อย แล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าที่ผมไปสืบค้นข้อมูลมาผมไม่ค่อยจะเจอฝรั่งนะครับ เจอปัญหานี้เท่าไหร่ กับปัญหาการเข้าล็อกอิน Roblox แล้วมันขึ้น Error ครับ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วมันแก้ยังไง ในคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงปัญหานี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ด้วยนะครับ UGC Item และเสื้อ BadForm นะครับในกลุ่ม Roblox ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ โดยปัญหานี้ครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ และคนไทยส่วนใหญ่แชร์กันเยอะมากในกลุ่ม Roblox ไทยนะครับ แล้วก็มีบางคนที่มาถามผมเยอะมากเกี่ยวกับปัญหานี้ โดยมันจะเป็นการที่คุณนะครับอยู่ดีๆเนี่ยคือไม่สามารถล็อกอินเข้า Roblox ได้ บางคนอ้างว่าตัวเองครับโดนเด้งออกจากรหัสตัวเองนะครับมาที่หน้าล็อกอิน แล้วพอจะล็อกอินกลับไปครับ Roblox เนี่ยกลับบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดที่ไม่ทราบสาเหตุ โปรดลองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันไม่ปกติตรงที่ว่า คือเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยกรอกรหัสถูกแล้วนะครับ แต่ข้อความนี้มันปรากฏขึ้นมาครับทุกครั้ง ซึ่งเอาตรงๆเลยคือถ้าคุณกรอกรหัสผิด แน่นอนว่าข้อความนี้ครับมันจะไม่เกิดขึ้นมาแน่นอน แต่ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นครับ และก็มีคนเจอเยอะมากๆ คือมันเป็นเหมือน error บนเว็บไซต์หรือบนตัวรันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คือนอกจากที่ว่าคนเกิดจะเจอบนมือถือเนี่ย บางคนที่ใช้บน PC นะครับหรือบนเว็บไซต์ ก็เจอปัญหาครับในลักษณะคล้ายคลึงกัน คือ ถามว่ามันเป็นเพราะ Roblox เซิร์ฟล่มเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาครับนะตั้งแต่ที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Roblox ก็ไม่ได้ล่มแต่อย่างใดนะครับ อาจจะมีล่มประปรอยแต่ไม่ได้ล่มช่วงดังกล่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการที่เข้ามาได้เพราะเซิร์ฟเวอร์ล่มนะครับไม่เกี่ยวข้องแน่นอน น่าจะเป็นบั๊กนะครับจากเว็บไซต์ครับของ Roblox ซึ่งถามว่ามันมีวิธีแก้บั๊กนี้ไหม คือที่ผมไปค้นเจอวิธีการแก้จากตัวของกลุ่ม Roblox นะครับ รวมถึงคอมเมนต์เขาจะแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวของเน็ตที่ใช้ครับ คนที่ใช้ Wi-Fi ส่วนตัวเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ลองปรับเป็นตัวของเน็ตส่วนตัวดูนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวของ Wi-Fi หรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นที่ Wi-Fi ถ้ากรณีคนไหนที่ไม่มี Wi-Fi ครับ แต่เป็นเน็ตธรรมดา ก็จะแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวของ VPN ในการเข้าไป อันนี้คือก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ VPN นะครับ อาจจะมีผลกับการเปลี่ยนประเทศใน Roblox ได้บนตัว Account แต่ว่าถ้าจำเป็นจริงก็ลองเปลี่ยนดูนะ คือยังไม่ทราบวิธีการแก้ที่มันชัดเจนนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่หลายคนแก้กันเนี่ยจะแก้จากเน็ต แล้วก็ไอ้ปัญหาเนี้ยมันเป็นบั๊กด้วยของ Roblox และเหมือนว่าจะบั๊กแค่ประเทศไทยด้วยนะ หรือบั๊กแค่ Wi-Fi อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี้ยผมยังไม่เจอปัญหาดังกล่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยไม่ชัวร์ว่าสรุปว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่ คือใครที่เจอปัญหาแบบนี้ลองมาแชร์กันได้นะครับว่าคุณแก้ได้ไหม หรือมีวิธีแก้วิธีอื่นหรือเปล่า เพราะตอนนี้ยังไม่มีวิธีการแก้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าปัญหาดังกล่าว เกิดจากเครือข่ายเน็ตจริงหรือไม่ หรือเป็นบั๊ก Roblox จริงๆ ในส่วนนี้นะครับ แต่ถามว่าจะมีการแก้ไขไหม อันนี้ยังไม่ทราบแต่อย่างใด เนื่องจากคนที่เจอปัญหาเนี้ย ส่วนใหญ่นะ เหมือนว่าจะเป็นแค่ที่ไทยครับกับบางประเทศเท่านั้น เพราะส่วนใหญ่คนที่เล่นเกม Roblox จะไม่เจอปัญหานี้กัน อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีการแก้ไขไหมนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม